โอ้เพื่อนเขาเล่นตรงนี้ได้อยู่นะ แล้วเขาก็แซงเราไปแล้ว ไม่ ไม่เพื่อน เราจะไม่ให้เพื่อนแซงเด็ดขาด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะครับ เย้ โอเค ก็รอบนี้เราอยู่กันใน map Obby เกาลัดนะครับ ซึ่งมันก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอัปเดตมานานหรือยังนะ แต่ก็ไป Obby <laughs> คนคิดด่านไม่ออก โอ้ รู้สึกว่าคนนี้จะคิดด่านไม่ออกเยอะแต่เอ้ย ด่านใหม่ โอเค ขึ้นมา เดี๋ยวนะ โอ้เลื่อนรถเลื่อนรถอ่ะต้องกระโดดแล้วต้องกระโดดกระโดดกระโดด อุ้ยทันอยู่ทันอยู่ นิดเดียวโอเค นี่แค่กระโดดข้าม <laughs> ดูเหมือนเขาจะอัปเดตมาใหม่นะครับเนี่ย แบบ โอ้ เฮ้ยอันนี้คือ obby คนคิดด่านไม่ออกมันมีแสงเลเซอร์ตรงกลางทำให้เลือดเราลดแล้วนี่ยังไง มาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็แค่ ตายเสร็จแล้วเราก็แค่ตายครับ <laughs> ถูกต้องฉะนั้นเราจะต้อง โอเค แล้วก็ไป เย้ ไปแล้วไปแล้ว ตึ๊บ จุดเล็กๆสุด น่าหวาดเสียว โอเค โอเค ไปเย้โอเคขึ้นมาได้ What นี่คืออะไร ด่านเดิม เราจะต้องกระโดด ให้มากที่สุดแล้วก็ไปถึงให้เร็วที่สุดเลื่อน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 อุ้ยเกือบไม่ทัน โอเคอ้าวโอเคกลับมากลับมากลับมาก่อน โอเค เหมือนเดิมแต่ก็หวาดเสียวกว่าเดิมซึ่งดูเหมือนว่ารอบนี้เขาจะคิดด่านออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเลเซอร์โอ้โหโอ้โหโอ้ อู้ ขึ้นมาไหนอะ ขึ้นมาเช็คแอะ ตาย checkpoint อะมันคือ checkpoint เอา เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย checkpoint มันอยู่ไหน หาไม่เจอ โอ้โห โอเคอยู่ตรงนี้ หาจังหวะ หาจังหวะ กระโดดเข้าไปโอเคผ่านแล้ว ตรงนี้เราก็แค่ต้องฆ่าแบบสบายๆอ่ะ ด่านหมดแล้ว วัด มา25ด่าน ว้าแค่25ด่านเนี่ยนะ เพิ่มมา25ด่าน โอเคมันคลิปนี้ผมก็รอเขาอัปเดตใหม่ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายต่อแล้วกันนะครับโอเคไปเลยโอเคกลับมาตอนนี้มันก็อัปเดตกันแล้วเรียบร้อย ไป อัปเดตนี้ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าโอ้โห โอ้โหพื้นเลือดรถมรณะเลยโอ้ โอ้ต่อด้วย เลือดจะหมดแล้ว ซึ่งผมก็ไปแต่งตัวมาใหม่ <laughs> เป็นไงได้เสื้อมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีไปซื้ออะไรมาสักอย่างแล้วก็ได้เสื้อแถมมาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เล่นอย่างนี้ไปแหละ เอาชุดนี้แหละเพราะเห็นว่ามันดูดีกว่าชุดเก่า แต่ว่าเสื้อข้างนอกก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบางอันมันก็จะแบบ มันก็จะลดไปหน่อยนึง โอเค ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ว่าเสื้อพวกนี้มันก็น่าจะเห็นได้แค่บางแมปแหละครับบางแมปมันก็จะเห็นเป็นเสื้อแบบ เป็นเสื้อปกติที่เราก็ใส่กันอยู่แต่ว่าบางแมปมันไม่เห็นผมก็เลยต้องใส่ตัวข้างในด้วย โอเค โอ้โห อันนี้เราจะต้องกระโดดไปฝั่งนู้น ขึ้น ชึบโอเคแต่ก่อนแต่แล้วโอเคขึ้นไป ไม่ต้องนี่ แล้วเราต้องกระโดด obby อย่างง่าย ชึบ โอเค ตู้ตู้ตู้โอ้ my god นี่คืออะไร ของเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลือดจะหมด อู้ดูเลือดตรงนี้ดิฆ่าตัวตายไปก่อนละกันโอเคเรียบร้อย obby ทำไมแล้ว กระโดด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 ไปเรื่อยๆ เฮ้ ขึ้นมาขึ้นมา ไม่มีจุดมีจุดมีจุดละ โอเคผ่านมาแล้ว750ได้ไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้โดนแล้วโอ้ยตายเลย โอเคเราต้องรู้ไว้ว่าห้ามโดนสีน้ำตาลอย่างอันนี้หรออ๋อคนละน้ำตาล มันไม่หายใช่ไหมโอ้หาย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 พื้นหายพื้นหาย ฮะ โอ้ my god น้ำตาลแบบนี้ หลายน้ำตาลจริงๆต้องดูน้ำตาลดีๆว่ามันคือน้ำตาลไหนกันแน่ โอ้ my god โอเคอันนี้ออบบี้แบบเรียบง่ายโอ้โหอย่างนี้แล้วก็กระโดดมาฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็กระโดดมาฝั่งนี้ อู้ กระโดดขึ้นโอเค ห้ามโดนอันนี้รู้อ้าว ตาย โอเค โอ้โหจุด อย่างนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ตึ๊บ ตึ๊บ โอเคง่ายอยู่ง่ายอยู่มันจุดเลยก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราลองเล่นจริงแบบในคอมอ่ะมันจะง่ายดีครับ โอเค ไป ไป เอาโตโอ้ ไปไหนเนี่ย อ้าวสวัสดีเพื่อน เพื่อนยังไม่ผ่านเนาะโอเค เข้าใจแล้ว มันจุดเล็กตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ผ่าน <laughs> ฮ่าบ๊ายบายนะเพื่อน โชคดี โอ้ตรงนั้นเดินไม่ได้อุ๊บโอเค อันนี้เราจะต้องตั้งสติกระโดด อึชโอเค แล้วก็ไปเลยอู้โอ้เพื่อนเขายังคงเล่นอยู่ที่เดิมตรง อ๋ออ้ายเอาสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีอ๋อโอเคสวัสดีครับเพื่อนอู้เพื่อนเขาเล่นตรงนี้ได้อยู่นะ แล้วเขาก็แซงเราไปแล้ว ไม่ ไม่เพื่อน เราจะไม่ให้เพื่อนแซงเด็ดขาด เพราะว่าเราจะต้องเป็นคนแซงเพื่อน แต่ว่าเพื่อนเขาไปโอ้ว้าว เพื่อนเขาไม่ผ่าน ชึบชึบโอเคเราผ่านแล้วแซงเพื่อนแล้วเออเอาสวัสดีเพื่อน เพื่อนเขาผ่านแล้วหรือเปล่า แข่ง obby กับเพื่อน โอ้อืออืมอืมโอเคอ้าวโอ้ลืมไปว่าตรงนี้มันมีสีเป็นสีในน้ำตาลตรงนี้อยู่เอา bye bye นะเพื่อน bye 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 การแข่ง obby เราจะต้องแข่ง obby กับเพื่อน ชึบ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 โอเค bye bye นะเพื่อน bye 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 โอ้ตรงนี้ห้ามกระโดดโอเค เราจะต้องค่อยๆถลายไป ชึบโอเค ตอนนี้คือดูไม่ค่อยออกด้วย bye bye นะเพื่อน ตรงนี้เพื่อนก็โชคดีนะ เพื่อนก็เล่นตรงนั้นไปก่อนเถอะอ้าตาย โอเค มาถึงด่านนี้ ผมก็ยังคงแข่งกับเพื่อนเราอยู่ โอเค โอ้โหอายโอเค เพื่อนเขาไปรอดอ่ะอ้าโอเค ชึบ แตะเส้นแล้วรอดโอเค เอาไม่นะเพื่อน เพื่อนรอด้วย เออเราจะไม่ให้เพื่อนแซง แต่ว่าเขาแซงเราไปแล้ว โอเค มาเลยเพื่อน เพื่อน bye bye นะเพื่อน โอเค90แล้ว790อึชขึ้นขึ้น โอ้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 ไม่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 โอเคชึบโอเค เราต้องขึ้นไม่ให้โดนไอ้เส้นนั้น bye bye นะเพื่อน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 โอ้โอ้โห speed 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 จัด โอเค <laughs> speed มาให้เราเลย bye bye นะเพื่อน bye bye โอ้ bye bye นะเพื่อน เพื่อนตายแล้ว <laughs> ก็7 9 8ตึบ99ชึบ800 800อันนี้เราต้องไปยังไง อย่างเงี้ยเหรอโอเค ไปแล้วนะเพื่อน ตอนนี้เขา795แล้ว800 ด่านหมดแล้ว โอ้โหนี่ก็คือเราเล่นมาแล้วก็คือจบด่านนี้พอดีเลย โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเราจะรอจนกว่าวันที่เพื่อนเขาจะขึ้นมาดูซิว่าจะ นี่ไงตอนนี้ เอาวันนี้เพื่อน ตามมันจบแล้วนะเพื่อน ไม่มีอะไรแล้วเหลือแล้วนะเพื่อน ไปออกแล้วละเพื่อน เขาผู้พัฒนาเกมเขายังไม่ได้สร้างกับเพื่อน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเพื่อน <laughs> โอเค ก็วันนี้จบแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ